ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม เอาพี่น้องครับมื้อนี้กะมาพบมาพ้อกันอีกแล้วนะครับพี่น้องครับกับงัวชุดใหม่จากฮ้อยไวงัวงามหรือ ซี ที ที Farm นะครับพี่น้องครับ อ่ะอย่างที่บอกนะครับเห็นกันไปหลายๆคลิปที่ผ่านมาผู้ใดมักงัวใส่ใหญ่เด้อครับพี่น้องมานี่นี่บ่เคยผิดหวังครับพี่น้องครับคลิปว่าขันกะหมดอย่างรวดเร็วพี่น้องคลิปนี้มีมาใหม่นะครับเนาะนี่แหละตัวที่เด็ดกะตัวยืนอยู่ข้างหน้านี่แหละครับผม
แม่น
พร้อมกับงัวแม่ลูกอ่าเฟบใหญ่ๆเลยนะครับพี่น้องครับให้อีกอยู่สองคู่นะครับพี่น้องครับแล้วก็ผู้ใดอยากจะได้งัวขาวตัวนั้นผมเดี๋ยวไปสิว่าใส่ร้อยหกสิบขึ้นหมดพี่น้องเดี๋ยวจังมาเบิ่งกันนะครับเนาะพิกัดของฮ้อยไวงัวงามกะอยู่ที่บ้านนามนตำบลนามน อำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับพี่น้องครับเอาผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Boonchoo Channel ไว้นะครับรับรองว่าผิดหวังแน่นอนได้ได้เห็นคลิปใหม่ก่อนไผเลยนะครับเนาะ เอาเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับจะไปทักทายกับทางเจ้าของคอกครับสวัสดีครับไอ้ครับ
สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี อาจารย์บุญชูครับผมสวัสดี เอฟ ซี ของ ซี ที ที Farm ครับผม
ครับ
มื้อนี้เขาก็มีงัวมาแบ่งปันพี่น้องคือเก่าครับผม
ครับผม อ่ะก็
มีอยู่สองแม่ท้องกับหนึ่งแม่สองแม่ลูกเทียบๆเลยครับ
อ่ะนี่นะครับพี่น้องแม่ลูกแม่ท้องมีมาให้เนาะเอาไอ้ฝากเบอร์โทรศัพท์นะครับ
ครับผม แม่นครับผม เบอร์โทรเขาก็ศูนย์แปดเจ็ดครับผมสองสามเจ็ดแปดหนึ่งสี่ห้าครับผม
อ่ะ
เฟซบุ๊กก็ฮ้อยไวกิ้งงัวงามน้ำดำครับผม
ครับเอาฝาก
กดติดตามเพจไว้กับ ซี ที ที Farm ครับผม
ครับ อ่ะโปรโมชั่นแลกเปลี่ยนงัว
โปรโมชั่นเขาก็มีคือเก่าครับผม
ครับ
งัวเนื้องัว ผสมติดยากๆงัวมันแล้วครับ
ครับ
มามักงัวเขาตัวใดก็มาเฮ็ดมาพูดมาคุยกันได้ทุกตัวครับ
มีงัวมันมีสมติดยากเอามาแลกตัวใหญ่ๆนี่ก็ได้เด้อพี่น้อง
แม่นครับผม
เอาเมื่อนี้ตัวแรกไอ้เจ้าเบอร์ได้เป็นเบอร์หนึ่งครับ
เอาแม่ลูกก่อนครับตัวนี้ไว้ท้ายๆครับตัวนี้
เอาเมีย ตัวนี้ให้ไล่ถ่ายคลิปนะครับพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตเอาตัวนี้เก็บจะเข้ากันนะครับเด้อเดี๋ยวจะพาเบิ่งแม่ลูกกันครับ
แม่นครับผม ครับผม
เอาพี่น้องครับบัดนี้กะสิพามาเบิ่งเบอร์หนึ่งเด้อพี่น้องเด้อเบอร์หนึ่งก็เป็นแม่ลูกลูกตัวผู้นะครับพี่น้องแม่ก็ใส่ใหญ่คือเก่านะครับเนาะ
แม่นครับ แม่นครับ
เอาผู้ใดมักสีแจ่มๆคู่นี่นะครับพี่น้องเอาไอ้ตัวนี้ลูกจักเดือนลูกพอไดครับ
ลูกสองเดือนครับลูกเคฟหกแปดครับ
เค เอฟ หกแปดสองเดือนนะครับพี่น้องครับ
แม่นครับเฮ็ดเขาให้เลยเลยครับ
อันนี้เฮ็ดเขาให้แล้วจนหายแล้วล่ะพี่น้องครับ
แม่นครับ
อันนี้แม่สูงเท่าไหร่ครับนี่
สูงผมว่าร้อยหกสิบบวกอยู่ครับ
ใส่ประใส่ประมาณร้อยหกสิบเด้อครับพี่น้องครับตัวใหญ่ๆนี่แหละ
แม่นครับผม แม่นครับ
งัวลูกที่ใดครับนี่
หัวลูกที่สองครับตัวนี้
งัวลูกสองแม่ก็น่าจะท้องบ้างอยู่เด้อพี่น้อง
แม่นครับแม่เพิ่นมีอาการจักหน่อยแล้วล่ะครับ
อ่ะลูกสองเดือนแล้วแม่ก็มีอาการเป็นสัดแล้วพี่น้องครับ
บ่เกินเดือนกว่าๆสองเดือนนี่แหละครับที่ได้ทับอยู่
อ่ะเบิ้งสีมุมนี่เด้อครับพี่น้องครับสีนี่ถุงเท่านี่ดำเบิดเลยเด้อครับเด้อ
แม่นครับ
เดี๋ยวสิพาเบิ้งมุมนี่นะครับเนาะ เออเอาเบิ้งมุมสูงไปน้ำ เหมือนนี่สีอาจถ้าท่านจำมาไหนนะครับแดดบ่ออกแต่ว่าตัวจริงนี่สีแดงเข้มบักคักนะครับเนาะ เดี๋ยวราคาจังฟังได้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวผมยังออกเบิ้งงัวจะข้าวก่อนนะครับเนาะนี่ใส่ใหญ่ๆอ่ะผู้ใดหาแบบนี้อยู่เดี๋ยวจิถามราคาให้สำหรับเบอร์แรกนะครับพี่น้องครับ
ยกหัวสู่กล้องแล้ว
เออ เอา
เป็นการ์ตูนหน่อยแล้วครับ
ตัวนี้นี่ไอ้เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไปสี่สิบห้าครับ
สี่หมื่นห้าเด้อครับพี่น้องผู้ใดมักใส่ใหญ่อันนี้ราคานี่ก็ส่งฟรีทั่วอีสานคือเก่านะครับเนาะ
แม่นครับ แม่นครับต่อรองได้ครับผม
ต่อรองได้ส่งฟรีทั่วอีสาน
ครับผม
มีงัวมาแลกเอามาแลกเอาครับพี่น้องครับ
แม่นครับ
นี่ เราจะพาเบิ้งอ่าข้างหน้าของแม่เพิ่นนะครับเนาะเดี๋ยวจักเบิ้งแม่เต็มๆนะครับเด้อนี่ลูกเห็ดเขาให้เรียบร้อยแล้ว นะครับนี่ ลูกเห็ดเขาให้เรียบร้อยแล้วเอาอยากได้ก็มาเอาขาบักใหญ่เลยนะครับลูกพี่น้องครับ
แม่นครับ
นี่ เราจะเดินอ้อม
งดสองเดือนเต็มพอดีครับ
งัวสองเดือนย่างเต็มนะครับพี่น้อง
แม่นครับ
นี่เอาให้เบิ้งทายยางของแม่นะครับเออเราให้เบิ้งทายยางน้ำพี่น้อง
มามาเดิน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 
อ่ะ ญาญาติบ่โตใหญ่เด้อครับพี่น้องครับงัวอยู่นี่เอาเดินลูกเดิน
เดินมาเข้ามา
วนทางขวาไปนะครับ
มาเดินมาเดินมาไปไปยังยังยัง
นี่ เบิ้ง สีอ่า ด้านขวากับบ่ปานบ่ด่างนี่แหละตัวใหญ่ๆนี่แหละครับผม เออนี่เอาเอาเดินไปอีกได้อครับบัดนี้ อ่ะนี่พี่น้องเอาเบิ้งมุมสูงน้ำนะครับเด้อนี่
มามาเดิน
ตัวใหญ่ๆอันนี้แค่เบอร์แรกนะครับพี่น้องครับ นี่ อ่ะเบิ้งมุมไกลๆนะครับ นี่แหละสี่หมื่นห้าต่อรองเอาพี่น้องครับ อยากได้กะมาเอาอันนี้แค่เบอร์แรกเดี๋ยวสิพาไปเป็นเบอร์สองเอาตัวไหนครับ
เบอร์สองเอาตัวขาวครับ
ตัวขาวตัวบักใหญ่แล้วก็ตัวยาวๆเด้อครับพี่น้องเดี๋ยวจะให้เพิ่นเอามาให้เบิ้งนี่เบิ้งไกลๆไปก่อนนะครับเดี๋ยวพาไปเบิ้งตัวขาวไกลๆครับ
แม่นครับ แม่นครับ
เอาพี่น้องครับบัดนี้ก็สิพาเบิ้งที่เด็ดงัวขาวนะครับตัวบักใหญ่เลยพี่น้องตัวนี้ตัวจริงนี่บักใหญ่ดีนะครับเบิ้งไกลๆนี่
แม่นครับ
ตัวนี้เป็นงัวท้องนะพี่น้อง
ครับผม
แล้วก็ย่างสดเลยแหละเดี๋ยวเบิ้งวันถูกลูกแรกหรือลูกสองนะครับพี่น้องตัวนี้ท้องกับอ่า เค เอฟ หกแปดนะครับเด้อ
แม่นครับ
นี่อันนี้มีหลอดแล้วก็มีใบให้นะครับ ถ้าวันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์หกเจ็ดกำหนดคลอดกับยี่สิบเอ็ดพฤศจิกา หกเจ็ดปีนี้แหละครับพี่น้องครับตัวนี้เป็นลูกที่ไหนครับไอ้
งวดแรกครับผม
งัวลูกแรกนะครับย่างสดนะครับ
แม่นครับ
เออนี่ตัวจริงนี่ย่างหนาย่างไงเอาถามส้นสูงตัวนี้เท่าไหร่ครับ
แม่นครับ ผมว่าร้อยหกสิบห้าบวกแล้วครับ
ร้อยหกสิบห้าบวกได้เลยครับพี่น้องครับ
แม่นครับ
เออเดี๋ยว นี่ มาเบิ่งเอาเลยที่ภาพเบิ่งทางหนานะครับเนาะ ใหญ่หนาเดี๋ยวเงาหางจังเบิ่งได้พี่น้องผมเห็นเงาหางแล้วเอาเบิ่งหนาก่อนนี่หนาโหนกๆนะครับพี่น้องครับตัวจริงอย่างใหญ่นะครับผู้จูงมันสูงร้อยเจ็ดสิบสามด้วยพี่น้องเด้อ แข้งขาขอขาดำเล็บสวยๆเอาเบิ้งแผ่นหลังครับผมหูถึงเครื่องแล้วครับพี่น้องจับได้ใบได้ นี่
แม่นครับ
ฟังรายละเอียดงัวก่อนนะครับพี่น้องครับจังมาเบิ้งราคากันเนาะนี่แหละแข้งขาอ่าโครงสร้างใหญ่ๆยาวๆครับพี่น้องตัวจริงนี่ยาวบักคักใหญ่บักคัก เดี๋ยวสิพาไปเบิ้งเงาหางครับผมนี่ผู้ใดหางัวขาวอยู่ตัวนี้ก็บ่น่าจะพลาดครับพี่น้องครับนี่ เบิ้ง นะครับปันว่าหางแขกครับผม
เอฟ ซีอาจารย์บุญชูก็โทรมาถามหลายครับหางวัวขาว
นม เออหัวขาวนะครับพี่น้อง
แม่น
เอาด้านขวานะครับพี่น้องครับสีคือกันกับด้านซ้ายเลยเด้อพี่น้องครับ
แม่นครับ
นี่เบิ้งมุมนี่หางใหญ่ครับพี่น้องนี่นี่เบิ้งเอาเทียบกับผู้จูงสูงร้อยเจ็ดสิบสามนี่เบิ้งเอานะครับเนาะ เดี๋ยวผมสิกลับไปถามราคาให้นะครับ เออแบบนี้หายากเด้อครับพี่น้องตัวใหญ่ๆนะครับ
แม่นครับ
ใหญ่แล้วก็หนาพร้อมเอาผู้ใดสิเอาก็เอานะครับพี่น้องครับโทรมาแล้วให้มาจำเด้อพี่น้องเด้อบ่มาจำนี่บ่ทันอีหลี เอาตัวนี้ ไอ้เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้ห้าสิบสามครับ
ห้าหมื่นสามพี่น้องอันนี้คืองัวตัวบักใหญ่เลยนะครับเด้อ
แม่นครับผม
มาเบิ่งตัวจริงเอาหรือว่าผู้ใดได้ไปมันใหญ่อีหลีบ่นะครับพี่น้อง
แม่นครับ
นี่เบิ่งเอาน้องบ่ติงตับนี้บ่มีหยังดอกครับผม นี่เอาอยากเห็นแผ่นหลังอยู่ดอกแผ่นหลังนี่ย่างกว้างครับผม
แม่นครับทั้งทั้งใหญ่ทั้งหูครับผมตัวนี้
นี่ ใหญ่ๆหูๆนะครับพี่น้องครับ นี่แหละมาเบิ่งเอานะครับพี่น้อง เอา มีงัวแหลกเอามาแหลกเอาครับพี่น้องครับ
แม่นครับ
เออ นี่เบิ่งมุมนี่เบิ่งให้เห็นให้เห็นหลายๆมุมนะครับพี่น้องเด้อดูหลายๆมุมใส่กัน
เห็นผลงานภายในปีนี้เลยครับตัวนี้
<laughs> นี่นะครับพี่น้องครับเอา สิหาอีกพ่ออีกบ่แบบนี้
แม่นครับ
ตัวใหญ่อีหลีเด้พี่น้องเอาเบิ่งมุมนี่ อาจจะย้อนแสงเล็กน้อยแต่ว่าอยากให้เบิ่งรูปร่างนะครับพี่น้องครับนี่เบิ่งรูปร่างนะครับเนาะ คนใส่ร้อยเจ็ดสิบกว่ายังใหญ่เป็นผู้น้อยไปเลยครับ นี่
<laughs>
บือเรื่องนี่ย่างยาวนะครับเนาะ
แม่นครับ
โอ้คักอีหลีครับพี่น้องครับตัวนี้ นี่นะครับพี่น้องเด้อมาเอาครับผมผู้ใดมักงัวใหญ่มาโลดครับบ่แม่นมีเฉพาะแค่นี้เด้อครับพี่น้องโทรมาเมื่อใดก็เพิ่นมีงัวใหม่มาเรื่อยๆเด้อพี่น้องครับ
แม่นครับ
อ่ะต่อได้อีกส่งฟรีทั่วอีสานนะครับเนาะ
แม่นครับ
เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งคู่ต่อไปเอาตัวไหนครับ
เอาแม่ลูกเทียบๆเลยครับ
แม่ลูกอนาคตไกลเด้อครับพี่น้องเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งกันครับ
แม่นครับผม
เอานี่แหละครับพี่น้องครับที่พามาเบิ่งเบอร์สามตัวนี้ก็ต้องบอกว่าลูกนี่ย่างเทพย่างงามอนาคตไกลเลยนะครับพี่น้องเป็นลูกตัวผู้เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าลูกพ่อใดเนาะแต่ว่างามหนอกตั้งเจ้าก้อเลยครับผมหลังแตกๆอันนี้ลูกของพ่อใดจักเดือนละครับ
แม่นครับ ลูกออฟฟอร์ดครับได้สิบห้ามือครับ
ออกฟอร์ดสิบห้ามือดิครับพี่น้องครับนี่แค่สิบห้าวันนะครับพี่น้องเด้อแม่ได้อ้างไงบักคักเลยเด้อพี่น้องครับ
แม่นครับ แม่นครับ
สิบห้ามือนะครับเนาะนี่เบิ้งหนอกเบิ้งแผ่นหลังเอาเบิ้งหนังข้อนะครับพี่น้องอันนี้เป็นการ์ตูนตะน้อยเลยเด้อพี่น้องครับ
แม่นครับเริ่มเป็นแล้ว
นี่ เริ่มเป็นแล้วอันนี้เน้นเบิ้งลูกก้อนนะครับเนาะ
แม่นครับยาวครับลูก
นี่กามไทยแข้งขา
ตัวยาวดีครับลูกมัน
เนาะ ตัวยาวๆหลังแตกๆไข่สองโอ้ไข่นี่บนดึกเลยพี่น้องเอาอนาคตพอพันได้สบายบัดนี้แม่นี่อ้างๆใหญ่ๆแล้วก็ตัวใหญ่บักคักนะครับ
แม่นครับ แม่นครับ
แม่นี่สูงเท่าไหร่ครับ
แม่ก็ร้อยหกสิบบวกแล้วครับ
ใส่ร้อยหกสิบบวกนะครับตัวใหญ่คักอีหลีพี่น้องครับ
แม่นครับ
เบื้องหนังข้อนี่
หนาลึกอ่างเลยครับ
ยานเป็นต่างเลยนะครับนี่เป็นต่างบดลึกบดเข้มพร้อมเบื้องบักเผาใหญ่ๆนี่เบื้องตัวตัวแม่นี่บักบักอ้างใหญ่เด้อครับพี่น้องเด้อเอาผู้ใดมักงัวใหญ่นะครับเนาะสิถือใจผู้ใดเนาะสิพามาเบื้องราคากันนะครับเนาะ
แม่นครับ
อ่ะนี่เบื้องช่วงไหล่ช่วงหน้านะครับเอาให้เห็นทุกมุมไปนะครับเนาะ เออ เราจะถามราคาให้นะครับพี่น้องครับ อ่าคู่นี่ใหญ่ๆนี่อ้ายเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไปห้าสิบสองครับโคมนี่
ตัวนี้เปิดไว้ห้าสิบสองนะครับพี่น้องครับอันนี้ใส่ใหญ่นะครับเด้อลูกอนาคตไก่นะครับพี่น้องครับ
แม่นครับผม แม่นครับ
นี่ เอา บ่มีตำหนิอย่างเนาะ
แม่นครับผม
ครับแม่กะแข้งขาบักใหญ่ครับพี่น้องครับ
รับประกันตำหนิครับ
ประกันตำหนิให้นะครับพี่น้อง
แม่นครับ
เดี๋ยวจังเบิ่งแม่ชัดๆเด้อครับพี่น้องเด้อ นี่แล้วสิยางอ้อมให้เบิ้งนะครับเนาะ นี่
หนาครับ ทั้งหลังนี่ว่ามันนอนได้สองคน
ทางด้านทางขวาเบิ้ง เบิ้งเอามุมนี่พี่น้อง ลึกๆอ่างๆหนังข้อนี่เป็นต่างเลยนะครับ อ่ะเบิ้งแผ่นหลังเบิ้งมุมนี่สีจริงนี่แดงจนใหม่นะครับตัวจริงของไอ้งัวแม่นี่นะครับเนาะ
แม่นครับ
แต่สิพาเบิ้งถ่ายยางสีแยกลูกออก กับแม่เดี๋ยวสิเบิ้งแม่ชัดๆบัดนี้เอาไอ้เบิ้งถ่ายยางของแม่เพิ่นนะครับ
บ้าเดินเราเดินเดิน
เอาเดินลูกเดินเดินเดิน
เดินมาเดินมามายังมา
เอาไปลูกไป
มามามา
เดี๋ยวสิแยกออกจากลูกกันนะครับลูกนี่สิบ่ได้บัง
มามา
เออเอามุมนี้ก็ได้ครับเออเอาเบิ้งก้อนนี่แหละอ่างๆง่ายๆนี่แหละครับผม นี่ผู้ใดมักแบบนี้ก็มาเอานะครับ นี่ยางแดงนี่นะครับสีจริงๆนี่
บดหนาๆเลยครับ
นะครับ บูดหนาๆเบิ้งแผ่นหลังเอานะครับ เอาอวยไปทางนี้ครับวันนี้ แม่อวยใส่มานะครับเดี๋ยวสิพาเบิ้งทางขวาอีก ชัดๆนะครับเนาะเออ เออนี่เอา
มามา
โอเคเออนี่นี่เบิ้งความอ้างของแม่นะครับพี่น้องครับ อ่ะนี่
รูด
โอเคเอาเอาไปจอดเล็กก็ได้ครับ นี่ อ่างๆใหญ่ๆนี่แหละครับผม อันนี้คือกันคือกันพี่น้องครับกับเบอร์แรก
มา
อ่ะเบิ้งเอา
แม่นครับ
เสียดายแดดบ่ออกพี่น้องเอ้ยนะครับเนาะ นี่นี่เออเบิ้งแม่ชัดๆครับ นี่แหละแม่อ่างๆเบิ้งเอาตัวใหญ่หลีเด้อครับพี่น้องครับ นี่อ่างๆใหญ่ๆนี่แหละครับผมเอาต่อไปสิพาไปเบิ้งที่เด็ดเด้อครับพี่น้องครับงามปานเลือดลอยแล้วก็เป็นงัวทองหัวโล้นเดี๋ยวจะเอามาให้เบิ้งชัดๆครับ
แม่นครับ
เอานี่แหละครับพี่น้องครับกะสิพามาปิดท้ายด้วยตูที่เด็ดนะครับพี่น้องครับเอาผู้ใดเห็นสีบ่ชัดตอนนี้มันแดดบดให้ย้อนขึ้นไปเบิ่งตอนเปิดคลิปนะครับเด้อสีจริงๆนี่ก็ถือว่าอ่าแจ่มนะครับตัวนี้เป็นงัวหัวโล้นทองนะครับพี่น้องประกันทองนะครับกับ
แดดออก แม่นครับ
เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับพี่น้องเด้อเอามาเบิ่งเอานะครับตัวนี้ทับประมาณวันที่เก้า อ่ามิถุนาหกเจ็ดนะครับกำหนดคลอดกะสิบเก้ามีนาหกแปดนะครับพี่น้องครับ ตัวนี้เบิ่งน่าจะเป็นสาวทองแรกมั้งเนาะ
ท้องแรกครับผม
งัวทองแรกเด้อครับพี่น้อง
แม่นครับ
เดี๋ยวผมจะถามส้นสูงให้ตัวนี้สูงอยู่เท่าไหร่ครับไอ้
สูงร้อยห้าสิบเก้าหกสิบครับ
ร้อยห้าสิบเก้าร้อยหกสิบนะครับพี่น้องผู้ใดว่าท่านเบอร์สามคลิปที่แล้วมาเอาตัวนี้หังทองแล้วบัดนี้พี่น้อง
แม่นครับ แม่นครับผม
หนาในหุ่นใกล้เคียงกันกับตัวที่คลิปที่แล้วเลยนะครับพี่น้อง
แม่นครับ
อ่ะประกันทองให้ตำหนิบ่มีอย่างเนาะ
แม่นครับผม
อ่ะราคาข่อยฟังนะครับตัวใหญ่นะครับพี่น้องเทียบกับคนจูงก็ได้ผู้จูงร้อยเจ็ดสิบสามนะครับ
แม่นครับ
อืมย้ำผู้ใดเห็นสีบ่ชัดยอดขึ้นเบื้องต้นคลิปนะครับเดี๋ยวสิพาเบื้องทางหน้านะครับทรงในปานเลือดลอยนะครับ
แม่นครับ
ตัวใหญ่นะครับนี่เบื้องหน้าตา
เรียนร้อยอายพุ่นแล้วครับ
เลือดลอยอายนะครับพี่น้องครับหูพร้อมนี่ครับตัวนี้พี่น้อง
แม่นครับหูเชียงครับ
นี่หูเฉียงเฉียงเบื้องหนังคอเป็น
เด็กเล็กเด็กน้อยบายได้เบิดครับผมตัวนี้
ครับนี่เบื้องตั้งคอแล้วก็สิพาเบื้องแผ่นหลังครับผมนี่แหละเปซ้ำใดลึกซ้ำใดพี่น้องเบื้องมุมนี่เอาเด้อครับพี่น้องครับนี่อ่างๆลึกๆใหญ่ๆนะครับเนาะ
แม่นครับ
เดี๋ยวจะพาถามราคาให้ก่อนจังสิพาไปเบื้องอีกขังหนึ่งนะครับเนาะ
แม่นครับ
ตัวนี้นี่อ้ายเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดไว้ห้าสิบเก้าครับผม
ห้าสิบเก้าพี่น้อง เอาเพราะเอาเลยแหละผมคิดในใจว่าที่หกสิบขวบนี่บ่แม่นนะครับพี่น้องบ่ถึงหกสิบซับ
แม่นครับ
ห้าสิบเก้าคือต่อรองได้ ส่งฟรีทั่วอีสาน
แม่นครับรับประกันตำหนิพร้อมครับ
ประกันตำหนิ
แม่นครับ
หางัวอยู่คอกพี่น้องทับบ่ติดนี่เอามาเปลี่ยนก็ได้ครับพี่น้องครับ
แม่นครับ
นี่อันนี้คือประกันทองให้นะครับกับ เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับเนาะ
แม่นครับตัวเพิ่นเองนี่เพิ่นเป็นลูกของอเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้าเลยครับ
นี่ โอ้ตัวนี้เป็นลูกอเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้าพร้อมพี่น้อง
แม่นครับ
อ่ะนี่นะครับพี่น้องครับเป็นเครื่องโบสนะครับพี่น้องครับ
แม่นครับ
กะสิมีปานอยู่ท้ายนิดหน่อยนะครับ
ป่านทองครับ
เอาบุญสู้ตั้งให้เป็นแม่ปานทองกันแล้วกันพี่น้องครับ
แม่นครับ
นี่ นี่นะครับกับปานมีเฉพาะอยู่ท้ายแต่ทางนี้ก็บ่มีอีกนะครับพี่น้องครับแต่ว่าตัวใหญ่แห้งนะครับพี่น้องครับเขาเฮ็ดให้เรียบร้อยแล้ว
แม่นครับ
ลูกอเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้าทอง
แม่นครับ
เค เอฟ สามหนึ่ง นี่เล็บบ่มีปัญหานะครับพี่น้อง นี่ขาบักใหญ่เลยแหละครับ เบิ้งแผ่นหลังเอานะครับพี่น้อง เอาเลือกเอา นี่นะครับเด้อ เอาผู้ใดโทรแล้วก็มัดจำพร้อมนะพี่น้องให้สิทธิ์ผู้มัดจำก่อนนะครับ
แม่นครับ
เออให้สิทธิ์คนมัดจำก่อน
เชียงเชียงเลยครับ
ตำนี้บ่มีถึงเชื่องหูเดี๋ยวไอ้เบิ้งถ่ายยางจักน้อยนะครับตัวนี้
แม่นครับ อ้าวเดินเดิน
เอาเดินไปลูกเดินไป
เดินเดินเดิน
อ่ะ เบิ้งเออเบิ้งมุ้งไปไกลไปนี่ตัวใหญ่ๆเอาวนสายไปเลยครับ นี่เบิ้งถ่ายยางครับผม เออเบิ้งหลายๆมุมใส่กันนี่แหละครับผม เอาอ่ะเบิ้งมุ้งไกลๆเอา
หยุด
มาเบิ้งเอาพี่น้องครับบัดนี้ ผู้ใดหางัวใหญ่อยู่นะครับเนาะ อ่ะเบิ้งทักหน้าเอาเลือดลอยหลายๆตัวก็อายแล้วครับพี่น้องนี่หาหมื่นกว่าได้งัวทองตัวบักใหญ่หนาพร้อมนะครับ นี่ แม่นบ่ทันทองก็เป็นตะต่ออยู่พี่น้องเอาไปเป็นแม่บล็อกนะครับ เอา
อืมอยากกินงานแล้ว
กะคลิปนี้มีมาให้สี่เบอร์นะครับเนาะ
แม่นครับผม
สี่เบอร์เน้นชมตัวจริงหน้าคอกเด้อพี่น้องครับผู้ใดมาได้มาเบิ่งเอา
แม่นครับ
นะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ครับผมก็ขอสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ